วันนี้พี่มาดามจะพามาดูโครงการที่พี่มาดามกับทีมงานรับบริหารการขายการตลาดอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะทำการรับโครงการเข้ามาเนี่ย เราต้องมาดูของก่อนนะคะว่าเรามองว่า Product นี้ขายได้หรือเปล่านะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำการศึกษาตลาดนะคะ ว่าคู่แข่งใน area นั้นในรัศมี ห้าถึงสิบ กิโลเมตรเป็นใครบ้างนะคะ แล้วก็กำลังซื้อเป็นยังไง แล้วอัตราการขายในโซนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้วางกลยุทธ์แล้วก็มาคุยกับทางเจ้าของโครงการค่ะ ในการตั้งราคาที่เหมาะสมนะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้แล้วก็ตลาดรับได้ค่ะ ทุกอย่างมันจะง่ายเลย โครงการนี้จริงๆมี ร้อยเจ็ดสิบ กว่ายูนิตนะคะ แต่ตอนที่เรารับ Inventory มาเนี่ยเขามีอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ ยูนิตค่ะ แล้วก็ทางทีมเราเนี่ยก็ได้ทำการศึกษาว่ากลุ่มลูกค้าจริงๆหลักๆเป็นใคร ก็จะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในโซนแถวนั้นนะคะ หรือว่าคนที่แบบว่าเขาต้องการซื้อลงทุนเพื่อปล่อยเช่านะคะ ลูกค้าก็จะมีปะปนกันไป แต่ถ้าเราทำการบ้านมาดีค่ะ เราก็จะ target หาลูกค้าเราได้ง่ายนิดเดียว ใครสนใจให้พี่มาดามกับทีมงานไปบริหารการขายให้ ติดต่อมาได้นะคะ